สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นใจจะพาทุกคนไปดูวันที่เก้าก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องคะ ช่วงนี้ลาวสตาร์หลุดนะคะ พี่น้องใจอยากให้ทุกท่านหยุดก่อนนะคะ ทุกคนจะให้เด่นเก้าและแปดค่ะ ทุกท่านขามาห้า เก้า สอง สี่ สองเด่นมาเก้านะคะ ทุกคนใจจับคู่หลุดพี่น้อง ใจบริจับเก้าสองสองเก้าให้เนาะค่ะเลขเด่นประจำวันหลุดไหมวันพฤหัสหลุดหมดนะคะ ทุกคนห้ากับศูนย์หลุดหมดเลยมาห้า เก้า สอง สี่ สองเนาะพี่น้องค่ะเอาไปดุนต่อเนาะพี่น้องวันที่สิบถ้าชอบก็ค่อยตามของที่ใจคำนวณให้นะคะ ทุกคนที่ใจวางให้นะคะ ถ้าไม่ชอบท่านผ่านได้เลยสำหรับวันที่สิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเออใจได้อยู่ที่ห้าและสี่ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนพูดผิดนะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน มาดูกันค่ะทุกคนห้านะคะห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก สี่ค่ะทุกคนสี่ห้า สี่เก้า สี่สอง สี่เจ็ดนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ สี่สองก็เป็นคู่มือวานนี้เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มักก็มักสี่หนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะก็แล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้องจะจับเลขซ้ำมือวานนี้นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกคนพิจารณาดูมาดูคู่ตัวเด่นนะคะสี่ห้าห้าสี่คู่ที่ชอบวันนี้นะคะ ทุกคนใจมักหาหนึ่งหนึ่งหาเนาะค่ะ ชอบก็ค่อยตามนะคะ ทุกคนไม่ชอบก็ผ่านเดี๋ยวใจใจเปลี่ยนให้ก็ได้นะคะ ทุกคนเป็นสี่หนึ่งถ้า เอฟ ซี ชอบเนาะค่ะ เพราะว่าสี่สองเป็นคู่ของเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ทุกคนค่ะสี่สองสองสี่เนาะค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหกและหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคน หกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ มาดูกันค่ะเด่นแยกวันนี้อยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า จับให้ทั้งสองคู่นะคะห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเป็นคู่ที่ชอบเนาะค่ะ สี่ค่ะสี่หกหกสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะทุกคนสี่หกหกสี่บ่ได้จับคู่ให้จับแต่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ที่เอามาแทนสี่สองสองสี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าสี่สองสองสี่เป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้ ถ้าท่านชอบก็ค่อยตามนะคะทุกท่านไม่ชอบก็ผ่านเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ